สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่แอบคิดถึงคุณอยู่ค่ะ การดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้ ดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้ มาดูนะคะว่ามีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นลัคนาราศีคุณหรือเขาได้นะคะเป็นการดูโดยรวมขออนุญาตดูนะคะ นักษัตรขาน นักษัตร มะเส็ง นักษัตรมะเมีย นักษัตรกุล นักษัตรมะโรง ราศีสิงห์ นักษัตรแมว คุณหรือเขาอาจจะเลี้ยงแมวได้นะคะ นักษัตรกระต่าย นักษัตรมะแม นักษัตรวอก ราศีเมถุน ราศีกุม ราศีตุลนะคะ ราศีพิจิก มาดูนะคะว่าใครที่กำลังแอบคิดถึงคุณอยู่ พลังงานเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะเป็น vice versa ได้ สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะคะ ที่กำลังคิดถึงใครอยู่นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ เจ็ดถ้วย Nine of Swords สิบไม้ The Hierophant King of Pentacles คนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ คือ เขาคนนี้แบกรับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้ค่อนข้างมากนะคะ เขาคิดมาก คิดเยอะ เรื่องราวของคุณนะ เจ็ดถ้วย ไม่สามารถ move on จากคุณไปได้เลยนะคะ มีความกังวลใจ คิดเยอะนะคะ เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงนะ มีฐานะที่ดีนะคะ อาจจะมีบ้าน มีสวนนะคะ เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขา เขานะเหมือนกับได้ตกตะกอนทางความคิดแล้วนะคะ ได้รู้ใจตนเองนะคะว่าคุณเป็นคนสำคัญในใจเขา เขาอยากจะมีการ take action เกิดขึ้นในความสัมพันธ์แล้วนะคะ The Hierophant เนี่ยคือเขาอยากจะชัดเจนกับคุณนะคะ หรือว่ากำหนดสถานะกับคุณนะ อาจจะถึงการตกลงเป็นเป็นแฟนกันมั่นหมายแต่งงานได้ หรือเขาอาจจะมีการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ Nine of Cups สิบถ้วย The Hierophant เก้าไม้ Six of Wands ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะอาจจะมีการหยุดนิ่งความสัมพันธ์กันไปนะตอนนี้คุณและเขาอาจจะนิ่งๆกันไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ แต่ว่าเหมือนตอนนี้เขาได้รู้หัวใจตนเองแล้วว่าคุณเป็นคนสำคัญในใจเขานะคะคุณได้ชนะหัวใจเขาแล้วนะคะ Six of Wands นะคะเขา ได้เข้าใจความรู้สึกของตนเองนะคะในวันที่คุณและเขาแยกย้ายกันไปหรือในวันที่เขามีเวลาทบทวนความรู้สึกของตัวเองว่าการที่ไม่มีคุณนะคะเขา รู้สึกแบบไหนนะเหมือนขาดบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขาไปนะคะแล้วเขาก็อยากจะมาตามหัวใจเขาคืนนะคะ Nine of Cups เขาอยากจะมามอบความรักมามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ นะเขาจะเดินทางมาหาคุณเขาคนนี้อาจจะเป็นคนแดนไกลกับคุณได้ต่างประเทศได้ต่างแดนต่างจังหวัดได้นะคะ เขาได้รู้หัวใจตนเองแล้วนะคะและเขาก็เลือกคุณนะมงลงแล้วนะคะเขาเลือกคุณนะคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาเขาได้ อยากจะ มีการแบบขอคืนดีกับคุณตกลงมั่นหมายแต่งงานกันได้เลยนะคะ เพราะเขาได้เข้าใจความรู้สึกของเขาแล้วเขาอยากจะได้คุณเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเขาเป็นคนที่ เป็นคนที่เป็นครอบครัวกับเขาในอนาคตนะคะมีพ่อแม่ลูกนะคะเป็นความสมบูรณ์ในครอบครัวนะคะ เก้าถ้วย เนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวนะ ผิดสำรับ เจ็ดดาบ สามเหรียญ สิบไม้ The Hangman เขาคนนี้นะเป็นคนมีเสน่ห์นะเป็นคนที่มีผู้คนรายล้อมมีผู้คนเข้าหา เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบดื่มชอบเข้าปาร์ตี้ชอบเข้างานสังคมได้ เขาแบกรับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้นะคะ แล้วก็เหมือนกับความรู้สึกของเขามันมากมายนะคะ ล้นออกมานะคะ เขาไม่สามารถ move on จากคุณได้ เขาคิดถึงคุณอยู่เสมอนะคะ เหมือนมีการรอคอยเกิดขึ้น เขาอาจจะรอคอยคุณ รอคอยเวลา รอคอยโอกาสที่จะได้พูดคุยกับคุณ เขาถึงแม้เขาจะ move on จากคุณไป หรือว่าหันหลังให้คุณไปแล้วนะ ในอดีตครั้งก่อน แต่เขายังคงแอบส่องแอบมองคุณอยู่ อยากรู้เรื่องราวของคุณ เขาจะมีการมาพูดคุยสื่อสารปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ อีกไม่นานนะคะ เพราะเขาไม่สามารถลืมคุณได้นะคะ ยังคงแบกรับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้ หนึ่งเหรียญ เก้าถ้วย เด็กถ้วยนะ Justice หนึ่งไม้ เขาคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ แล้วก็มีจิตเมตตานะคะ ดูแลเหมือนกับมีการเลี้ยงสุนัขได้ในบางท่านนะคะ เขาได้เหมือนก่อนหน้าเนี่ยคุณและเขาอาจจะมีความไม่เข้าใจกัน มีการทะเลาะกันนะคะ อาจจะขึ้นลงขึ้นศาลได้ในบางท่านนะคะ หรือว่ามีความขัดแย้งกันทางความรู้สึกได้ในอดีตที่ผ่านมา แต่ตอนนี้เขาได้รู้หัวใจตนเองนะคะว่าคุณเป็นคนสำคัญในใจเขา เขาได้รู้ทิศทางของตัวเองแล้วนะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เนี่ยหนึ่งไม้นะคะ คืออยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขานะ ซึ่ง ซึ่งก่อนหน้านั้นมันอาจจะมีการปิดประตูกันไปนะ หรือว่าปิดกั้นความรู้สึกกันไป แต่ตอนนี้เขาอยากจะให้คุณแบบว่าเปิดโอกาสให้กับเขาใหม่นะคะ เขาได้รู้หัวใจตนเองแล้ว คุณเป็นหนึ่งเหรียญนะ คุณเป็นสิ่งดีๆ คุณเป็นเหมือนกุญแจที่เขาได้รับนะคะ คุณเป็นประตูแห่งจิตวิญญาณก็ได้ คือคุณอาจจะเป็นคนที่นำสิ่งดีๆให้กับเขา หรือว่ามอบพลังงานดีๆให้กับเขานะคะ คุณมีคุณค่าในสายตาของเขา เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ Temperance มีการทะเลาะกัน ออกมาสามใบ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ อาจจะมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น ทะเลาะกัน ขัดแย้งกัน มีอุปสรรคในความสัมพันธ์ มีขวากหนามในความสัมพันธ์นะคะ และตอนนี้เขาก็คิดมากกังวลใจเรื่องราวของคุณอยู่ มีการต้องตัดสินใจนะคะ บางท่านอาจจะใช้เวลาในการคิดและตัดสินใจนะ แต่ว่าเขาได้ปลดล็อกความรู้สึกของตัวเองแล้วนะคะ เหมือนว่าเขาได้ปลดล็อกทางความรู้สึกของตนเองแล้ว เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณได้ ได้ชนะหัวใจของเขาไปแล้วนะคะ Six of Wands คุณ เขายกให้คุณเป็นที่หนึ่งแล้วนะคะ ได้ถ้วย ได้ถ้วยรางวัลจากเขาไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คิดถึง ดูลมหายใจ รักในสิ่งที่ทำ คนเบื้องหลัง ไปด้วยกัน ตามหัวข้อของเรานะ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณอยู่นะ นั่งกอดเข่าคิดถึงคุณนะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิได้ อยู่กับตนเองนะคะ หรือถ้าไม่นั่งสมาธิก็คือเป็นคนที่เก็บตัวนะคะ ไม่ชอบเข้าสังคม อยู่กับตนเอง คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบทำขนมได้ รักในสิ่งที่ทำนะคะ มีความสุขกับสิ่งที่ทำ สิ่งที่อยู่ตรงหน้า หรือบางท่านอาจจะเป็นเชฟได้ คนเบื้องหลัง บางท่านอาจเป็นคนที่ทำงานเบื้องหลัง ไม่ต้องออกหน้ากล้องนะ ไม่ต้องออกหน้า ออกหน้าออกตา เขารู้สึกว่าคุณและเขามีความเหมือนกันนะ ในบางเรื่องราวนะคะ แล้วก็มีความเข้าใจกันได้เป็นอย่างดี แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขารักคุณนะคะ เขาอยากจะอยู่เคียงข้างคุณ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่ เขาจะเชื่อว่าคุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคครั้งนี้ไปพร้อมกับเขาได้นะ ถึงเส้นชัยไปพร้อมกัน ถึงแม้จะมัดสามขาก็ตามนะคะ เขารู้สึก มีความไว้ใจคุณในระดับที่รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ก็มีความรู้สึกเหมือนกันกับเขานะคะ เขาอาจจะรู้สึกได้ถึงความรู้สึกของคุณ อาจจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์หรือเป็น soul connect ที่รู้สึกถึงกันได้นะคะในบางท่าน คุณเป็นคนที่เขาอยากจะอยู่เคียงข้าง เคียงบ่าเคียงไหล่นะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรนะคะ เขาจะฝ่าฟันไปพร้อมกับคุณนะคะความจำเป็น ผู้ประสบความสำเร็จ ความสามารถหลากหลาย บริวารหนุนดวง คิดทบทวน เขาหรือเธอคนนี้นะ อาจจะเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลาย ทำงานได้หลายด้านนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ ชอบพัฒนาตัวเองนะคะ มีความโดดเด่นในด้านความสามารถ ก่อนหน้านี้นะ เขาอาจจะมีความจำเป็นอะไรบางอย่างนะ ที่จะต้องหยุดนิ่งความสัมพันธ์กับคุณไปนะคะ อาจจะไปโฟกัสเรื่องการงานของเขาได้ ไปพัฒนาตัวเองได้ เหมือนตอนนี้เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับมีความสามารถหลายด้าน ประสบความสำเร็จหลายด้านนะคะ เป็นคนที่มีบารมี มีบริวาร มีอำนาจนะคะ แต่พอเขามีอำนาจ มีเงิน หรือว่ามีสิ่งต่างๆแล้ว กลับไม่มีคุณอยู่เคียงข้างนะคะ เขารู้สึกคิดทบทวนเรื่องราวของคุณนะคะ คิดซ้ำไปซ้ำมา ไม่สามารถ move on จากคุณได้ เหมือนเขาก็ได้เข้าใจความรู้สึกของการที่ไม่มีคุณอยู่เคียงข้างแล้วนะ ว่าคุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะชนะมาร แสงของชีวิต ห่วงใย เอกลักษณ์เฉพาะตัว ติดมาสองใบ นางฟ้ากับติดงอมแงม เขากำลังรวบรวมความกล้านะ เพื่อที่จะชนะใจตนเองนะคะ เขาอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์แล้วนะ จากอดีตที่แบบความสัมพันธ์อาจจะหมองหม่นนะคะ เขาอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เป็นแสงสว่าง เป็นฟ้าใหม่นะคะ คุณเป็นเหมือนกับแสงสว่างสิ่งดีๆในชีวิตของเขา คุณอาจจะเป็นคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ มีความโดดเด่น มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มั่นใจในตนเองนะคะ เป็นคนที่โดดเด่น เขาหลงเสน่ห์คุณนะคะ เขาแอบห่วงใยคุณนะ แอบ รู้สึกอยากดูแลคุณ อยากจะอยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ คุณเปรียบเสมือนนางฟ้านะ หากคุณเป็นหญิงนะ นางฟ้าในใจของเขานะ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่เสมอนะคะ เหมือนกับเสพติดการส่องคุณต้องส่องทุกวันนะคะ เนี่ยเขาอยากจะแบบทนุถนอมคุณดูแลคุณ ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ และพบกันใหม่นะสำหรับนี้ สวัสดีค่ะ